เมื่อวานซัดไปเจ็ดคันประวัติศาสตร์ชีวิตสโลว์ภายในวันเดียวเลยปุ้ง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 ซื้อรถเจ็ดคันรวดสนุกดีทีมงานทำงานกันหัวหมุนเลยหมดเป็นสิบล้านลุมกันเข้ามาตอนนี้บางคนก็มาอ้อนวอนขอให้ช่วยมีปัญหาชีวิตบางเคสเราก็แบบช่วยได้ก็ช่วยมันไม่ไหวอ่ะมันโดนเยอะอ่ะใช่มันเข้าเนื้อเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวจริงต้องขอจริง
สามเดือนที่เป็นกระแสแบบว่าทำคนทั้งประเทศแห่มาขายรถที่เต็นท์คุณพ้งนี่เป็นไงบ้างคุณแม่
โคตรหนักเลยงานหนักมาก คือมีให้ซื้อทุกวันอ่ะแล้ววันหนึ่งมากันทีสี่ห้าเคสมาแบบจอดจอดเรียงเรียงปั๊ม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 โอ้โหภาคเหนือบ้างภาคอีสานบ้าง ภาคใต้ก็มี มาหมดเลย ขับรถมาหกชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงสามเดือนที่ผ่านมาซื้อเกือบเป็นร้อยได้นะซื้อเป็นร้อยคัน
ร้อยคันนี่โดนไปเท่าไหร่ครับ
ร้อยคันก็ประมาณเก้าหลักอ่ะ
เก้าหลักร้อยล้าน
ประมาณนั้นมันมีรถใหญ่ด้วยไงเมื่อวานซัดไปเจ็ดคันประวัติศาสตร์ชีวิตสโลว์ภายในวันเดียวเลยปุ้ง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 ซื้อรถเจ็ดคันรวดสนุกดีทีมงานทำงานกันหัวหมุนเลย
แล้วหมดเงินไปเท่าไหร่ครับเมื่อวาน
สิบกว่าล้านหมดเป็นสิบล้านก็ดีฮะก็สนุกดี ท้าทายดีถ้ามีมาอีกก็นั่นน่ะ พร้อมแล้วพร้อมเตรียมมาแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างแบบสนุกไหมหรือว่าแบบ
มันหนักเกินไง
หนักเกิน
ใช่มันหนักมากนะต้องหาทีมมาเสริมหลังบ้านนะตัวเราเองไม่ไหวอยู่แล้วคนเดียว ทำงานอย่างกับซูเปอร์แมนอะ ทำงานทุกวินาทีเอาไว้ง่ายลุมกันเข้ามาตอนนี้
เคยซื้อรถ
เขามาอ้อนวอนไงบางคนก็มาอ้อนวอนขอให้ช่วยมีปัญหาชีวิตบางเคสเราก็แบบช่วยได้ก็ช่วยบางเคสที่มันหนักจริงๆเงี้ยมันไม่ไหวอ่ะมันโดนเยอะอ่ะใช่มันเข้าเนื้อเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวจริงต้องขอจริงต้องการระบายรถแล้วก็อยากให้มั่นใจนะว่า รถเป็นรถบ้านไม่ใช่รถประมูลไม่ไม่โดนแวตเพิ่ม รถบ้านเราคัดรถมาอย่างดีทุกคนก็เห็นอยู่ว่าเจ้าของแต่ละคนเขารักรถเขาขนาดไหน เขาใช้ถนอมมากอ่ะซื้อไปมั่นใจได้ช่วยช่วยกันมาซื้อหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะช่วยพี่ๆน้องๆซื้อรถไม่ได้แล้ว มันต้องมีฝั่งขายด้วยนะช่วยระดมกันเข้ามาซื้อหน่อยครับ